รู้หรือเปล่า ฉันไม่ขอเพื่อใจ สายตาและท่าทาง ฉันชอบเธอทุกอย่าง รู้ไหม อันนี้มันสามารถเป็นยังไงทุกคน ไม่ได้อ่ะ อ๋อ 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 นี่ไง ทำให้สูงขึ้นได้ โอเค สวัสดีค่ะทุกคน เรากำลัง โอเค พรุ่งนี้ทำผมอะไรดีอ่ะ พรุ่งนี้มีงานที่ ลานนมสามย่านนะคะ ชอบเธอมากกว่าใคร ก็มันชอบมาตลอด เลิกไม่ได้หรอก ฉันไม่ขอเพื่อใจ พรุ่งนี้แต่งหน้าลุคไหน สีชมพู ทำข้าวแมวให้กินหน่อย เอาจริงๆปะ ผมตรงอะทำยากสุดนะ เอาดี วิวผมก่อน ร้องเพลงให้ฟังหน่อย เอาเพลงอะไรคะ ซ้อนวินมานะคะ ผมพันกันเวอร์ กะจะมัดครึ่งหัว แต่ว่าเดี๋ยวคิดก่อน ลองมาม่า คิดชุดก่อน อืม มาม่าหรือ มาม่าหรือ มาม่าหรือตรงดี ถ้าทำผมตรงแปลว่าตื่นเร็ว ถ้าทำมาม่าแปลว่าตื่นสาย รอดูนะคะ หล่อนหน้าม้าเลยเหรอ ติดฝน เธอต้องไปหรือยังอยากให้ฝนนานกว่านี้จัง เอาจริงไหม ลองยากมากเพลงเนี้ย แบบว่าช่องมันไม่ค่อย มันแบบว่าส่วนมากมันจะเป็นหลบๆใช่ปะแล้วเวลาเราไปโชว์มันเหนื่อยมากลมมันไม่พอทุกคน <coughs> เธอต้องไปหรือยังอยากให้ฝนนานกว่านี้จัง เธอจะเบื่อหรือยังที่ต้องใช้ชีวิตด้วยกัน เก็บหน้าม้าไหม จะดีเหรอ เป็นลูกครึ่งนะคะ มีเชื้อจีนค่ะ ติดฝนจะมี เอ็ม วี ไหม อุ้ยฟิลเตอร์หลุด ไม่รู้ไม่รู้ แล้วต่อไป อยากย้อนเวลาไปบอกตัวเอง อย่าเลยอย่าคิดอะไรไป more than friend เห็นแบบไม่มีหน้าม้า เดี๋ยวรอ ให้วันที่มีช่างทำผม เดี๋ยวเอาหน้าม้าออกให้ ทำเองไม่ มันไม่ได้ง่ายอ่ะทุกคน มันเก็บยากมากหน้าม้า เพื่อผมไงให้ไม่เห็นผม เพราะเราต่อใช่ไหม ทุกคน ทำไงเดี๋ยวให้มันเห็นอ่ะ มันไม่เห็นเลยอ่ะ โอ้เห็นอยู่นี่นี่นี่นิดนึง เห็นปะ มันเล็กมาก ปมที่หนูต่อมา อันนี้ไม่ใช่นะ โอ๊ยทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ อ๋อ มันขาด ผมหนูมันขาดทุกคนแป๊บนึง ให้เป็นอย่างนี้อ่ะ มันเล็กมากเลยหนูหาให้ดู แบบว่า มันเห็นไหมอ่ะ เห็นปะ เห็นไหมอ่ะ มันแบบว่าไม่เห็นเลยอ่ะ คือมันอยู่ที่วิธีเทคนิคที่เราใช้ในการต่อด้วยค่ะ แบบว่า แบบว่าพิมมาใช้ปมเล็กมาก มันก็เลยรวบยังไงมันก็ไม่เห็นนะคะ แบบอ่ะทุกคนดูนะ เนี่ย เนี่ยเห็นปะ แบบว่ามันไม่เห็นอะ ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุกคน อ่ะ โอเคอยากออกมา ผมพันกันไหม ถ้าปมอ่ะไม่พันค่ะ เพราะว่าพี่มาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร ไปเลื่อนผมตลอดนะคะ แบบว่าไปเลื่อนผมบ่อย แล้วก็เป็นคนผมยาวช้าด้วย ก็เลยแบบว่า ถ้ามันแบบว่ายาวลงมานิดเดียวพี่มาก็จะไป ไปเลื่อนให้มันชิดแล้ว มันก็เลยจะไม่ค่อยพันกันนะคะ ต่อแบบไหนล่ะคะ ต่อเรียกว่า ขนนกอะไม่รู้ว่าปกติ ไม่รู้ว่าที่อื่นเขาเรียกเหมือนกันไหม แต่ว่า แต่ว่าที่พี่มาต่อเรียกว่าขนนก เป็นหวัดเหรอคะ คือน่าจะเป็นภูมิแพ้ตั้งแต่วันรับปริญญาค่ะ ยังไม่หายเลย พี่เก้อยู่นี่แหละค่ะ ไม่ไปไหน อยากฟังทิปโทค่ะ ร้องได้นิดเดียวอะ If you're in the mood, we can take it to the moon, just like a movie scene. อย่านะ มาละจอมยุ่ง จอมยุ่งมาแล้ว ทำไงให้หน้ามาไม่แตกใช้สเปรย์ค่ะ เดี๋ยวนี้หนูไม่ค่อยติดกาวแล้วทุกคน เพราะว่าหนูรู้สึกว่าผมมันช็อตอะหนูไม่รู้ว่าใครเป็นไหมแต่ว่า แบบว่า ปลายผมมันเสียง่ายกว่า พี่ไอซ์สวัสดีค่ะ อุ้ยเจ็บอะเป็นไรอะ พี่กัดเสื้อตัวนี้อะค่ะ ของหมูชาชาค่ะ โอ้ยมันเจ็บอะเป็นไรอะ เจ็บอะ ต่อผมที่ไหนคะ ต่อที่ร้านพี่เจค่ะ J Hair House Hair House by J something เจ็บอะไม่รู้ว่าเป็นไรอะ เจ็บมืออะ วันนี้หนูเพิ่งไปซื้อเสื้อผ้ามาไว้ไปเที่ยวปีใหม่ ซื้อหนึ่งตัว แล้วก็ซื้อกระเป๋าเดินทาง <laughs> มาเบลมาเหรอ ไหนอะ ไม่เห็นอะ ไปสะพานเหล็กบ้างไหม ไม่ได้ไปเลยทุกคน ไม่ได้ซื้ออาร์ทอยเลยช่วงนี้ เพราะว่า แบบว่าจริงๆมีที่ชอบด้วย แบบว่ามีที่อยากได้ แต่ว่า เก็บอึด เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรวะ ห้ามใจไว้ก่อน อดทนเอาไว้ก่อน ควบคุมอาการตัวเองให้ไหว แต่ว่าเล็งไว้แต่ว่า ทำใจอยู่คือจริงๆอะ ไปแต่งแต่งหน้าที่บ้านพี่โฮมใช่ไหม แล้วก็ แล้วก็เจอ น้องมอลลี่ที่มันน่ารักมากแบบว่าก็เลย อยากได้แล้วก็ไปหา แล้วก็ไปหา ก็มีแล้วแต่ว่าเออหมายถึงว่าก็เจอแล้วแต่ว่า คือถ้าเอามาใช่ปะ มันต้องวางแบบว่า สวยมากอะแต่ว่า ห้ามใจตัวเองไว้ก่อน รุ่นไหนอันที่มันแบบว่าที่มันหนูไม่รู้ว่ามันออกคือเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ตามมอลลี่แบบว่า Mega Space ใช่ปะเพราะว่า คือตอนยังไม่มีแผนที่จะซื้อเพราะว่าชั้นที่วางคอลเลกชันนี้มันเต็ม ก็เลย ก็เลยแบบว่าเออไม่ได้ดู Mega Space เลยแล้วมันออกเร็วมากแบบว่าเอ้ยเดี๋ยวก็มีรุ่นอันเนี้ยน่ารักมากอะไรนะ อะไรวะที่เป็นหมีอะแต่ว่ารู้สึกว่าเออซื้อมาแบบว่าก็ยังไม่มีที่ไว้อยู่ดีก็เลยยังไม่ได้อยากได้มากแต่ว่าวันที่ไปห้องพี่โฮมแล้วก็เจอมันหนูไม่รู้ว่ามันชื่อรุ่นอะไรอะทุกคนแบบว่ามันเป็นสี่ร้อยนี่แหละ มันเป็นสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่แหละแต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ มันแบบว่ามันเป็นรุ่นพิเศษแป๊บนึงเดี๋ยวหนูมาโอ้ไม่ไปละอยู่นี่แหละ ขอใส่เสื้อหน่อย เดี๋ยวโป๊ะ ไม่ใช่รุ่น Care Bear เดี๋ยวนะ มันเป็นแบบว่ามันจะ มันจะมีสอง สองอันอะ ไม่เทสอะคืออันอันรุ่น Mega Space แต่ว่าที่พี่มาหมายถึงอะมันจะเป็นอีกอันหนึ่งที่ที่แบบว่า เป็นรุ่นเหมือนรุ่นสี่ร้อยแบบว่าไซส์อะสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าไม่ไม่ใช่รุ่น Mega Space มันที่มันจะมีสองตัวเป็นคู่กันอะที่มันมีสีทองกับสีฟ้าฟ้า หนูไม่รู้ว่ามันเรียกว่ารุ่นอะไรอะแต่ว่าแต่ว่ามันน่ารักมากแล้วก็คือหนูดูรุ่นสีฟ้าใช่ปะเพราะว่าคือหนูมี มอลลี่ไออะไรนะ Wonder Woman ใช่ปะเป็นสีทองแล้วก็เลยรู้สึกว่าอุ้ยดูรุ่นสีฟ้าที่มันเป็นที่มันมีมงกุฎสีฟ้าทุกคนที่มันเป็นดอกไม้อะ Royal Molly ใช่อันนี้แหละอันนี้แหละวันนั้นที่หนูดู ใช่ที่มันถอดมงกุฎได้ มันน่ารักเนาะ แต่ว่ามันก็แพงอ่ะแล้วก็ เพิ่งซื้อของเยอะๆเลยช่วงนี้แล้วก็จะไปเที่ยวก็เลยเก็บเงินไว้ก่อน พิกัดเสื้อยีนนะคะตัวนี้ของ เอช แอนด์ เอ็ม แต่ว่ามันนานมากแล้วนะทุกคนน่าจะหมดคอลเลกชันไปแล้ว ดูสีเล็บหน่อย สีธรรมชาติค่ะทุกคน หนูเป็นคนแบบว่า ไม่ค่อยดูแล แล้วก็ถ่ายถ่ายละถ่ายหนังใช่ไหม ก็เลยทำสีได้ไม่เยอะ ตอนจริงๆอยากทำแบบว่า คริสต์มาสอะแต่ว่ามันทำไม่ได้ ไหนบอกเลิกเก็บแล้ว มันก็ก็ไม่ได้เลิก ก็เลิก แต่ว่าพยายามจะแบบว่าซื้อให้น้อยลง เพราะว่าอยากเก็บเงินนะคะ เดี๋ยวหนูจะไปแล้วนะคะทุกคน อีกแป๊บหนึ่ง จะไปอยู่กับเก๊เก้ พี่กัดเสื้อข้างในเหรอคะ อันนี้ของมูชาชาค่ะ ร้องเพลงกัน เดี๋ยวจะ ไปละ เอาเพลงอะไร ถูกใจไม่มีคำว่าแพง ชอบก็จัดประหยัดทำไม <laughs> นี่แหละ หนูใช้คำนี้แหละมานานแล้วทุกคน หนูเลยตังหมดตูด แพนจะซื้อหนึ่งพันไหม หนึ่งพันยังเลยค่ะ เพราะว่าไม่มีที่วางค่ะ ไม่ใช่อะไรแบบว่ากลัวแมว ก็มันชอบเธอไปหมด ชอบทุกๆอย่าง ชอบเธอมากกว่าใคร ก็มันชอบมาตลอด เลิกไม่ได้หรอก ฉันไม่ขอเพื่อใจ สายตาและท่าทาง ฉันชอบเธอทุกอย่างรู้ไหม คิดถึงได้เปล่า นึกถึงได้เปล่า ชอบเธอจนหมดใจ รู้หรือเปล่า ใช่ไหมโกกิกิ สะบัดน้ำอันนี้ไม่ได้ติดกาวนะคะทุกคน <laughs> สะบัดหน้ามา ฟ้ารักพ่อปล่อยวันไหน <laughs> ยังไม่ได้แกะเลยอะ ไม่ชูกาเดดี อยากฟัง It's you Met a lot of people but nobody feels like you พรุ่งนี้แต่งหน้าเองค่ะ บีของอะไรคะ ของ Kiki's Delivery Service ของแม่มดน้อยกิกินะคะ อยากฟังเวอร์ชันพิมมาติดฝน เธอต้องไปเรียงอยากให้ฝนนานกว่านี้จัง เธอจะเปเรื่องที่ต้องใช้ชีวิตด้วยกัน อยากเจอเธอทุกวัน พอเป็นไปได้ไหม พอเป็นไปได้ อยากเจอเธอทุกวัน พอเป็นไปได้ไหม ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่ารีบไป ฝนยังไม่จางกลับไปเดี๋ยวไม่สบายอยู่ก่อนไหม อีกสามนาทีไปค่ะ ตอนนี้เจ็ดนาที ฝนยังไม่ซารออีกแป๊บเราค่อยลาชอบท่อนโซโล่ของพิมมามากๆเลย หมายถึงไอ้อันนี้ใช่ไหมคะลองเลิกถ้า รักแล้วมันเจ็บ วันที่สิบเจ็ดเจอที่พารากอนอยากได้พิกัดเสื้อ ใส่ชุดอะไรอ่ะ <laughs> ในใส่ชุดอะไรอธิบายให้หน่อยค่ะ We will, we will meet in Macau soon. See you. Hope to see you in Macau นะ เจอกันนะคะที่มาเก๊า เสื้อสีขาว รองเท้าสีแดง กระเป๋าสีเขียว เสื้อยืดสีขาว เสื้อยืด I love เอ็น วาย เหรอคะ ใช่ไหมคะ ใช่เสื้อที่ใส่กับเทอร์มินอลใช่ไหมใช่ค่ะ เสื้อตัวเก่งค่ะ ช่วงนี้ชอบฟังเพลงอะไร อืม ชอบฟัง ช่วงนี้ฟังเยอะแยะเลยค่ะ ฉันอาจจะบอกรักไปตอนที่เธอบอกเลิกมา ก็เพราะว่าในใจยังคงอะไรอาวรณ์ต่อเธอ ก็เพราะตอนฉันหลับตานอนอยากวอนกอดเธอสักครั้งถึงแม้มันจะผ่านไปนานไปนมยังตรมตอนนี้ เพราะฉันมีเพียงเธอคนเดียวไม่ลืมไม่เลือนหายไป เพราะที่จริง รักเธอยิ่งกว่ารัก เพียงแค่ใจ ไม่ยอมรับ หากย้อนคืนเวลาสู่วันนั้น ฉันจะบอกเธอไป ว่า ฉันรักเธอ ฝากไว้กับดาวอยากให้เธอ ได้รู้ ว่าฉันไม่เคยไม่รู้สึกและอยากให้เธอ ได้รู้ ซึ่งถึงความข้างในใจจะเก็บให้เธอเท่านั้น แม้ความจริงไม่เป็นดังใจหวังฉันรู้สึก ตุงตุงอย่างที่เธอก็รู้สึก ตึงตึงแต่เก็บไว้ให้ไกล ตึงตึงฝากไว้กับดาว Good night ค่ะทุกคนไปแล้วค่ะ <laughs> พี่เกอร์หนูกำลังจะไปแล้ว For Eve Come into your life room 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 ฉันจะเหยียบให้มิดใหม่ Come into your life room room จะร้องจะร้องเพลงไปล้อเล่นไกลๆร้องไงนะอ๋อ ถ้าหากว่าไม่รักอย่าทำเป็นห่วงอย่าทำเป็นห่วงกันได้ไหม เพราะว่าคนที่คิดไปไกลนะมันเป็นฉันตลอด ถ้าหากว่าไม่รักอย่าทำเป็นทักได้ไหมฝันดีไม่ต้องบอกถ้าลงท้ายด้วยคำว่าหยอกไปล้อเล่นไกลไกล ไปไหนค่ะทุกคน บ๊ายบาย